สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นไม้ช็อตยุงนะครับเอาแพ็คมาอย่างดีเลยโอ้โหห่อมาหลายชั้นเลยนะครับอ่ามีหนังยางรัดมาอีก ตัวนี้เป็นนะครับ ST ขีดสามแปดแปดนะครับผมไม้ตียุงไฟฟ้าสอง in หนึ่งแท่นชาร์จนะครับผม มีไฟล่อแมลงนะครับกลางคืนใช้ไฟสองร้อยยี่สิบผลิตและจำหน่ายโดย โอ เค Electronic and Digital บางขุนเทียนท่าข้ามอ่ะนะครับน่าเป็นถุงซิปด้วยเพิ่งเห็น ถุงซิปด้วยนะครับเท่นี่มีโลโก้ ST นะครับ ดี ซี สี่พันห้าร้อย โวลต์แล้วก็ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นะครับโอ้ใหญ่ดีนะแท่งใหญ่ดีนะครับใหญ่กว่าอันเก่าที่ผมเคยใช้ทุกคนรู้สึกว่าใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรงดีกว่าอันเก่าผมเพิ่งจะพังไปนะใช้มาต้องประมาณสามปีแล้วเออใช้ทุกวันเลยนะครับคือมันมันอะไรแบตเบิดอะไรยังใช้ได้ดีอยู่นะแต่มันหักตีไปโดนอะไรไม่รู้นะครับแรงมาหน่อยหักตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ดูแข็งแรงดีกว่าด้วยแล้วก็เหมือนผมว่าเหมือนเหมือนใหญ่กว่านะแล้วแท่นชาร์จเขานะครับคือมีที่ชาร์จได้เป็นแท่นชาร์จจริงๆนะครับไม่ต้องมาเสียบชาร์จตรงนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนก็เป็นไมโคร ยู เอส บี เลยนะอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเออเนี่ยเป็นไมโคร ยู เอส บี เสียบชาร์จที่นี่ก็ได้หรือว่าใครจะวางแล้วก็ชาร์จ ที่ตัวแท่นมันก็ได้นะครับคือผมนะดูมาหลายรุ่นตอนเลือกนะเลือกดูมาหลายรุ่นมากตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับกด กดเพื่อใช้สำหรับตัว on หนึ่งมั้งอ่าถ้าเป็น on หนึ่งนะครับตัวตรงนี้จะมีไฟสถานะบอก นะมี working อะไรเนี่ยมี recharge อยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังก็มีอะไรข้างล่างที่ก้นนี่ก็มีเป็นอ่าเป็นหน้า contact นะครับสำหรับชาร์จกับเสียบชาร์จกับตัวนี้นะครับเวลาเปิดก็ปึ๊บอ่าถ้าเป็นแก๊กโอ้เอ้ยแต่สวิตช์นิ่มดีมากเลยทุกคน เออสวิตช์นิ่มดีนะครับ เนี่ยนิ่มนิ่ม เลื่อนง่ายเลื่อนง่ายกว่าอันที่ผมเคยใช้อันและอันนั้นอีกนะครับอันนี้อ่าเนี่ยสวิตช์เบามากเลยเนี่ยเลื่อนง่ายเห็นนะ อ่าสวิตช์เบาดีนะครับ เออกดง่ายอ่ะคือเลื่อนง่าย ถ้าเป็นนะครับอันที่สองอันที่สองต้องกดใช่ไหม อ่าต้องกดถึงจะตีได้นะครับ อันที่สองนี้ต้องกดแต่ว่าถ้าเกิดเลื่อนไปอันที่สามเลยปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นไฟตรงนี้นะครับคือผมจะมาบอกว่าที่ผมเลือกรุ่นนี้เพราะว่าไฟมันเยอะดีทุกคนอ่าลองนับดูตัวนี้คือมองเห็นจริงๆเนี่ยได้ห้าดวงเห็นไหม แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ห้าดวงนะครับตอนแรกผมนึกว่าหกเอออ่ะห้า ห้านะครับได้ห้าดวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็โอเคมันก็ยังเยอะนะครับเพราะว่าคือหามาบางอันน่ะหลายๆอันน่ะลองลองไปเสิร์ชดูบางทีแบบรูปรูปที่เป็นรูปที่ขายอ่ะโอ้โหแบบไฟนี่แบบเต็มไปหมดเลยนะ แต่พอเห็นคนที่เขาถ่ายรูปมารีวิวในในข้างล่างสินค้าส่วนมากก็จะมีบางทีก็หนึ่งดวงนะครับหรือบางทีก็มีแค่สองดวงอย่างมากๆหน่อยก็สามดวงนะครับแต่อันเนี้ยเจออันเนี้ยนะครับห้าดวงทุกคนนี่เห็นไหมห้าดวง เออตรงนี้สองตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองนะครับห้าดวงซึ่งเดี๋ยวเวลากลางคืนมันจะสว่างมากนะครับมันยิ่งสว่างเท่าไหร่มันยิ่งล่อยิ่งเรียกยุงเข้ามาได้ดีเท่านั้นนะไอไฟสีฟ้าไฟสีม่วงๆเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนะครับมันจะดึงได้ดีนะครับบางคนก็บอกว่ามันสลบนะบางตัวก็ตายบางตัวก็สลบนะถ้าตัวแข็งๆหน่อยก็สลบแต่ว่าถ้ามันโดน สองสาม รอบมันก็อาจจะอาจจะตุยได้เหมือนกันนะครับทุกคนแต่บางทีบางคนแต่ผมก็เจอจริงๆบางบางตัวมันก็สลบเว้ยมันไม่ตายเออแต่ว่ามันก็ถ้าเกิดถ้าใครที่แต่ว่าตัวไหนที่มันติดอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันโดนจื้อโดนช็อตนานๆอ่ะมันก็คงไปเหมือนกันแหละแต่ถ้าบางคนตัวโดนแล้วก็เด็นออกมาเลยบางทีมันก็ไม่เป็นไรมันก็เดี๋ยวมันก็ฟื้นบางตัวอาจจะแค่สลบนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอลองตั้งดูหน่อยนะลองตั้งเสียบชาร์จดูเออได้ตั้งนี่ด้านไหนก็ได้มั้งนะครับแต่ส่วนมากก็คือเอานี้อาจจะต้องนี่ด้านหน้าอยู่ด้านนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังจะต้องเป็นที่ชาร์จแบบนี้เราอาจจะหันหน้ามาด้านนี้นะครับอ่า แล้วก็ลองเสียบชาร์จดูเออมันก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องมาเสียบกับที่ตัวนี้เราเสียบไปกับนี้เลยมันสะดวกดีนะครับชาร์จให้เต็มก็ยกขึ้นมาใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมลองไปชาร์จดูสักหน่อยนะว่ามันแบตมันเต็มอยู่แล้วอยู่คือแบตเตอรี่ถ่านที่มาข้างในในแบตข้างในเนี้ยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับก็คงใช้ได้อยู่ได้สักพักนึงแหละถ้าหากว่าเราไม่ได้ถ้าเกิดเปิดไฟทิ้งไว้แบบนี้มันก็แบตจะหมดเร็วหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรากดใช้ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็อยู่ได้นานอยู่ได้นานดีนะครับที่ผมใช้นะอยู่ได้นานถ้าเกิดเราแค่กดตีธรรมดานะครับ แต่ถ้าถ้าเปิดใช้แบบนี้แล้วก็ยิงยุงเข้าเยอะเนี่ยยิ่งมันช็อตเยอะแบตก็ยิ่งหมดเร็วไงนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปลองชาร์จนะครับแล้วก็มาลองใช้งานดูหน่อยนึงนะครับอ่าโอเคนะครับนี่ก็มาเสียบชาร์จไว้อยู่นะครับนี่เสียบกับแท่นเขาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ดูว่าตอนนี้คือเสียบชาร์จเนี่ยไฟมันจะขึ้นแดงแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าถ้าเต็มแล้วมันจะไฟมันจะขึ้นเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เพิ่งชาร์จครั้งแรกนะครับอ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้แบตเต็มแล้วนะครับก็เวลาเต็มแล้วมันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ทุกคนไฟสีแดงนี้ก็จะดับไปใช่ไหมถ้าเกิดตอนกำลังชาร์จอยู่มันก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับพอเต็มปุ๊บขึ้นเป็นไฟสีเขียวแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทดสอบการใช้งานกันดูนะครับผม อ่าโอเคนะครับทุกคนไปลองใช้มา สองสาม คืนแล้วนะครับโหใช้ได้เลยนะครับถูกใจมากๆเลย <laughs> ปุ่มอันดับแรกเลยตรงนี้สวิตช์ตรงนี้เลื่อนง่ายดีมากเลยผมเคยใช้รุ่นหนึ่งสวิตช์ตรงนี้เลื่อนค่อนข้างยากนะรำคาญหงุดหงิดมากๆเลยนะครับตัวนี้เลื่อนง่ายมากเลื่อนง่ายมากเบามากดีนะครับสิ่งที่ชอบไปอย่างหนึ่งคือน้ำหนักเบาทุกคนเบากว่าตัวรุ่นเก่าที่ผมใช้มากเลยอ่ะแล้วก็จับถนัดมือนะครับผมว่ามันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้จับถนัดมือดีกว่าแบบรุ่นที่มันเป็นกลมนะเออนะครับ เออเนี่ยจับถนัดมือดีแล้วก็กดปุ่มสวิตช์ตรงนี้กดง่ายดีมากเลยนะครับมันมันมันพอดีเลยมัน match พอดีเลยนะครับเวลาเลื่อนระดับสองเนี่ยเวลากดใช้งานก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ใช่ไหมนะครับเออใช้ได้เลยนะครับ จับถนัดมือดีแล้วก็โครงสร้างตรงนี้แข็งแรงดีมากเลยใช้ได้เลยครับแผ่นรู้สึกว่าแผ่นตัวนี้ใหญ่ดีนะครับแล้วก็ไฟฟ้าก็ก็ช็อตดีนะครับทุกคน นี่เห็นไหม อ่า ใช้ดีใช้ได้นะครับแล้วเวลาเนี่ยแล้วนี่นะครับทุกคนเรื่องไอ้แผ่นป้องกันที่เขาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ดีนะเขาป้องกันได้อย่างดีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอ่าแต่ว่าผมเปิดสุดเลยนะครับเปิดแบบเปิดไฟแบบนี้เลยนะเอามือแตะนี้ไม่เป็นไรนะนะครับแต่ว่าอย่าไปล้วงเข้าไปลึกๆนะตรงกลางอ่ะอาจจะช็อตนะครับแต่ถ้าเกิดแบบแตะปกติธรรมดาแบบสมมติว่าฟาดเผลอไปโดนเผลอไปโดนอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันก็ไม่ช็อตนะเห็นไหมนะครับเดี๋ยวดูเป็นแบบนี้ก็ได้จนเป็นแบบกดนี้ก็ได้นะครับอ่าแบบกดนะเห็นไหมเวลากดกดแล้วมันก็ช็อตใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมอ่าไม่เป็นนะครับไม่เป็นเออเขาป้องกันดีนะครับเขาป้องกันดีนี่กดกดอยู่นะครับเวลาเปิดกลางคืนเนี่ยโหไฟสว่างมากเลยนะครับ แอล อี ดี เขาห้าดวง แอล อี ดี ห้าดวงใช้ได้เลยนะครับมันสว่างดีมากๆเลยนี่เห็นไหมนี่มันกลางวันมองเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับใช้ใช้ใช้ดีมากเลยแล้วก็ล่อยุงได้ดีมากนะครับกลางคืนเนี่ยนะครับเปิดไฟเนี่ยเห็นไหมเปิดเปิดไฟทิ้งไว้นะเห็นไหมนะครับแล้วก็มันก็ยังช็อตทำงานได้ปกตินะครับใช้งานดีมากแล้วไฟตัวนี้มันก็สว่างโอ้โหสว่างมากอะกลางคืนอะโอ้โหล่อยุงดีจริงๆเลยนะครับล่อยุงล่อแมลงดีมากๆเลยนะครับชอบมากเลยทุกคนใช้ได้นะครับแข็งแรงจับถนัดมือนะครับชาร์จไวดีแบตอยู่อึดมากเลยนี่สามวันนี้คือยังไม่ได้ชาร์จเลยนะเอามาลองใช้ดูนะยังไม่ได้ชาร์จเลยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังช็อตเปี้ยๆอยู่เลยนะครับทุกคน อ่าใช้ทุกวันเลยผมคือใช้ทุกวันเป็นคนไม่ได้เลยเรื่องเรื่องยุงเรื่องแมลงในบ้านเนี่ยใช้ทั้งเครื่องดักยุงช็อตแมลงมันก็ยังไม่หลุดรอดมาจะเจอตรงไหนแล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปจัดการได้ทันทีเลยอ่ะมันตรงจุดตรงตัวเขาเลยนะครับโอ้โอเคคุ้มค่านะครับร้อยกว่าบาทซื้อได้ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเครื่องไม้ตียุงตัวนี้นะครับของมันจะเป็นรุ่น ST แล้วก็เป็นรุ่น ST สามแปดแปด อ่ะ แอล อี ดี จะห้าดวงนะทุกคนไฟมันจะสว่างมากเวลาซื้อดูไอ้พวกตรงนี้ให้ดีนะไม่งั้นมีไฟแค่ดวงเดียวอะไรเงี้ยหยุมหยิมสองดวงสามดวงอ่ะมันล่อยุงได้น้อยกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฐานตั้งให้เออโอเคแข็งแรงดีใช้ได้เลยนะครับสวิตช์เลื่อนง่ายชอบตรงนี้นะครับรูปทรงแข็งแรงจับถนัดมือน้ำหนักเบาดีมากๆเลยกว่ารุ่นเก่าที่ผมใช้มากๆเลยนะครับไอตัวนั้นตีจนแบบเมื่อยมือเหมือนกันอ่ะเออถ้าแบบถือใช้ตีนานๆอ่ะอ่าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ